สวัสดีครับ
ค่ะ
ทาง เจ ซี การเกษตรของเรานะครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมแปลงมัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ เดี๋ยวต้องให้เจ้าของแปลงแนะนำก่อน แนะนำตัวก่อนละกันนะครับ
เออดิฉันชื่อเอ่อนางสมจิตกุลเสถียรค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่หนึ่ง บ้านท่าหนอง ตำบลหินลาด อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ๋อครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ
ผมนายหับพานทองครับ
เนี่ย ในหัดพันทองนะครับ
พี่ชายผู้ใหญ่แผนนั่นน่ะ <laughs>
โอ้โห พี่ชายผู้ใหญ่แผนที่นี่เองนะครับ
อ่าค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้ใครเป็นคนแนะนำมาครับเนี่ย
เอ่อคุณสังวาลพานทองค่ะ
อ๋อ พี่สังวาน
จ้ะ
นะครับ พี่สังวานใช้ก่อนเนาะ
ใช้ก่อน
อ๋อ เมื่อวิดีโอก่อนนี้ไปดู โอ้โห หัวละยี่สิบสามกิโล น่าตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้ก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆบ้านได้ใช้กัน
ค่ะแต่เขาก็ไปช่วยขุดไงพอขุดแล้วพอเห็นหัวเขาก็อืมปลาบปลื้ม <laughs> ก็เลยว่าเอามั่งเอามั่งก็เลยชวนกันอะไร
นะครับ อ๋อไปช่วย อื ม ครับ ก็ใช้ปุ๋ยนี่เนาะอินทรีย์พันธุ์มูลค้างคาวหกสามสาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดู ทั้งต้นทั้งผลผลิตดูบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ให้พี่เล่านิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้สี่เดือน
ค่ะ
ประทับใจยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยตัวนี้
ก็ ตอนแรกก็ก็ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อว่าเพราะเคยใช้พวกชีวภาพพวกอะไรพวกนี้ก็เคยใช้มาเยอะเหมือนกันแต่ในหัวมันก็ยังเป็นปกติเหมือนเดิม
ครับ อืม ครับ
มันก็ไม่มันก็ไม่ยาวแล้วก็ไม่ใหญ่เท่านี้ ก็ปกติเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมแล้วละมั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อืมอืมก็ต่อต้านเหมือนกันที
ก็เลย เออก็ต่อต้าน
ต่อต้านเหมือนกัน
แรกๆอะนะ
ต่อต้านความ
แรกๆเนาะ
เออเออขี้ค้างคาวเยอะแยะอะไรประมาณนั้นน่ะเขาก็เคยเอามาแล้ว
คิดเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็เลย
แล้ว
ใช้มันก็ไม่เท่าไหร่
เกี่ยวกับต้นเกี่ยวกับใบนี้ดูมันแตกต่างไหมครับ ถ้าเป็นสี่เดือนทั่วๆไป มันมัน
โอ้แตกเยอะค่ะแตกต่าง
โอ้แตกต่าง
แตกต่าง
เยอะ
มากเลย
เยอะเลยเนาะ
ถ้าถ้าปลูกธรรมดานี่สี่เดือนนี่ธรรมดามันก็ ประมาณประมาณแค่เข่าเนี่ยค่ะ
เนี่ย
อืม
ประมาณแค่เข่าอ่าค่ะประมาณเนี้ย
สักประมาณแค่นี้ถ้าดีๆอ่ะ ดีๆก็แค่
โอ้
อ่า
เนี้ยสี่
โห
ประมาณแค่เข่าอาจจะเลยเข่ามานิดหน่อยอะไรประมาณ
เดือนน่ะ อืม
ความสูงของต้นทั้งหมดนะครับ
เนี้ยค่ะ ค่ะความสูงของต้นนะคะ
ค่ะ
โอ้โห นี่มัน
แต่นี่ปรากฏว่ามันมันมันสูงมาก
มัน มันสูงต่างกันมากเลย
อ่า
สูง
เนาะ
มันสูง
มากเออ
ถ้าใครไม่เห็นก็ตกใจทางนั้นนะคะ
ดูสิ
เพราะว่าความสูงมัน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 ไม่ใช่อ่ะค่ะ
มิดหัวเลยอ่ะอ่า ความงามอืม
เนาะ แล้วก็ใบก็ดูแบบ
เลยหัวอีก
อืม
ใบสมบูรณ์เลยเนาะ
อ่าใบเขียวใบเขียวมาก
อ่ะ อันนี้ อันนี้นอกจากใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดโกดวันด้วยหรือเปล่าครับ
ฉีดค่ะฉีด
อ่าฉีดตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะฉีดเอาตัวนี้ตัวนี้เอาเอาแช่บานก่อนนะคะ
อืม
อืม
อ๋อแช่
อ่าอ่า
เอาแช่ท่อน
แช่ท่อน
ค่ะ
พันธุ์
พันธุ์ด้วย
ค่ะเอาเอาแช่
แค่
แช่ท่อนพันธุ์ด้วย
ท่อนพันธุ์
อ่าแล้วก็ฉีด
แล้วก็ฉีด อันนี้ฉีดบ่อยหรือว่าฉีดมากน้อยแค่
ค่ะ
เขาฉีดเดือนละครั้งอ่ะ
ไหนครับ อ๋อทีนี้
ฉีดแค่เอ่อ
เหมือนแบบแนะนำเขาไงแบบให้ทำตามที่พี่ไงเออเดือนเดือนละครั้งนี่ก็ฉีดไป
ครับ อืม
สามสี่ครั้งแล้วเนาะสี่ครั้ง
สามครั้ง
โอ้นี่ขนาดเดือนละครั้งแค่นั้นเองเนาะ
สามครั้งยังไม่สี่ใช่ไหมเออยังยังไม่ถึง
ไม่สี่ไม่สี่ ไม่สี่
อืม
ฉีดแค่นั้นเอง
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดู ผลผลิตกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เห็นแค่ต้นนี้ก็ชื่นใจแล้ว
<laughs> ต้องต้องตัดออกไหม
อ่า ไม่เป็นไรครับ อ่า เดี๋ยวดู อันนี้เมื่อสักครู่นี้ก็ลอง ลองขุดดูหัวให้ดูนะครับ
อ่า
อ่า
เม็ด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 คูณเม็ดอันเนี้ย
เราตัด ตัดกิ่งออกก็ได้เพราะ
อ่านี่ไม่คูณไม่ถือ
เออเม็ด
ว่าเดี๋ยวเราต้องตัด
ถือว่า
นี้แต่ว่าชนกันแล้วนะหัวนะถ้าไอ
อยู่แล้วใช่ไหม
หัวมันจะชน
อีต้นอีต้น
โอ้โ
กันนะคะ
นั้นหัวมันยาวมานี่เลยเนี่ยเนี่ย
ห ครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตรงนี้ก็ได้เนาะตัดตัดเลยเพราะเดี๋ยว
จะได้ได้ได้เอามีด
ตัด
เขาเอาหัวไปอยู่แล้วเนาะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเออตัวเองตัวเองนะ
เจี๊ยบเอามีดมาให้หน่อยแล้ว
อ่าโอ้โหดู
มีดอยู่ตรงตรงเท้าตัวเองอะ อยู่ตรงเท้าตัวเองอะ
อ๋อ
ถ้าถ้าจะดูตรงนี้อีกก็
ต้นก็ใหญ่เนาะต้นก็โอ้โห
มันจะหัวมันจะชนกันเลยนะ
ครับ อ่า
ว่าตัดกิ่งออกแล้ว
โอเค ได้เห็นชัดๆ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปโชว์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ เอาไปแสดงที่งานเกษตรที่สระบุรีนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
สระแก้วค่ะ
อาสระแก้วครับสระแก้ว
อ๋อสระแก้ว
เป็นงานมันโดยตรงเลย
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีความรู้อะไรที่ได้ใหม่ๆมาเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการทำมัน
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันด้วย
ค่ะค่ะยินดี
นี่ก็ยัง
นะครับ
ค่ะ
ถือว่าปลูกไม่ถูกวิธีนะคะเนี่ยถ้าปลูกถูกวิธีอย่างที่คุณสังวานแนะนำนะ
เออครับ ครับ
มันก็จะยิ่งหัวจะต้องยิ่งใหญ่กว่านี้แต่ว่าเวลาปลูกนะตอนแรกมัน
อื ม
เขาใช้ผ่านเจ็ดไง
เอาผ่านเจ็ดยกใช่ไหมแล้วทีนี้มันต้องยกกลับมาถ้ายกกลับมาดินมันจะฟูฟ่องยิ่งกว่านี้แต่นี้เราตัดเอาไง
ผ่านเจ็ดยก ครับ อืม ครับ
อ่าพอเราตัดดินมันก็จะตื้นหน่อย
แต่
อันนี้นี่ความห่างระหว่างภูร่องกับระหว่างต้นนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
มันก็เลย
เม็ดคูณเม็ด
อ๋อ อันนี้แค่แค่เมตรคูณเมตรเอง
อ่า
เม็ดคูณ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เม็ดจ้ะ
ถือว่าถี่มาก
อืม ครับผม แล้วของพี่สองวันที่ได้นั้นเท่าไหร่นะครับ ความความระหว่างภูร่องกับระหว่างต้น
เม็ดเม็ดครึ่งกับเม็ดนึง
อ๋อเมตรระหว่างภูร่องกับเมตรครึ่งแล้วก็ระหว่างต้นเมตรหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าเนี่ยนี่เม็ดครึ่ง ค่ะ เม็ดนึง
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ อ่ะ ลองดู โหมันยาวมากเลยเนาะ
<laughs> ยาวด้วยนะดกด้วยนะ
สี่เดือน
ดูดู
โอ้นี่ชนต้นชนต้นเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหัวถ้าถ้าคุยทางนู้นมานะถ้าคุยทางนู้นมามันก็จะมาชนกันทางนี้แหละ
ดูสิ จะมาชนกันเลย เนี่ยดูสิไอ้โน่นมัน
อ่า
อืม
อืม
แล้วนู้นมันก็แตกเห็นไหม
<laughs> ไอ้ก็ต่อไปแล้วนะ
เนี่ยอันนี้มันก็แตกมานะแต่พี่เอาดินเอาดินกบมันเพราะว่าต้องคุยอันนี้ออกไง
ครับ
มันก็เลยต้องกบอีต้นนี้
โอ้โหยาว
กลัว
ค่ะ
กลัวไม่ได้ขนาดนี้สมจิตอะเอาเอาไม้วัดเลยนะวัดเม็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 ด
อ๋อ
อ่ะเอาเม็ดปลูกค่ะวัดวัดคือวัดแบบนี้ไงคะวัด
แต่มาทำให้ถูกวิธีเป๊ะเลยไง
อ่า คือเอา
ดีเลยครับ
เออ
ทิ้ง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 ไปแล้วก็เสียบแล้วก็วัดต่อวัดต่อไปมันจะได้เป็นเม็ดคูณเม็ดมันมันจะได้เม็ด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 นึง
ขนาดเม็ดนึงก็ยัง
ครับ
เราจะได้อยากรู้ว่าเออเราปลูกขนาดเนี้ยมันมันยังได้ขนาดนี้ถี่ขนาดนี้ไอ้นี่ก็มันยังถี่เนี่ยพี่ก็ไม่ไม่พอใจเท่าเท่าไหร่เพราะว่ามันถี่ไป
อืม อืม ครับ
มันก็ยังถี่ไปนะขนาดคุณทั้งวันก็ก็ยังบอกว่าอะไรนะเม็ดนึงใช่เหรอ
อ่า
เม็ดคูณเม็ดเนาะ
อ่า
ครับ
แล้วก็พอมาปลูกเขาแล้วแค่สี่เดือนมันยังขนาดนี้แล้วกว่าจะได้ขุดแล้วกว่าจะผ่านฝนไปอีกอะแล้วกว่าจะได้ขุดเดือนธันวาพฤศจิกานู่นนะ
อืมใช่ โหแน่นเอียดเลยเนาะ
เราว่าหาคนงานไม่ได้เราต้องช่วยกันขุดสองคน
<laughs>
หาเรื่องกัน
แน่นนะ
ก็ยังคุยก็ยังคุยกับลูกชายอยู่
แล้วก็ ปกติใช้เคมีเนี่ย มันหัวได้ขนาดนี้ไหมครับ สี่เดือน
ไม่ได้อะค่ะ
มันจะได้ประมาณแค่ไหน
แค่เนี้ยหัวมันประมาณแค่เนี้ย
<laughs> แค่นี้นะ
อ๋อ
ถ้าสี่เดือนนะคะ
นั่นแหละนั่นเท่าๆไอ้หัว
อ๋อ
อ่าถ้าเท่าเนี้ย
เนี้ยเนี่ย อ่า
อาจจะน้อยกว่านี้เนี่ยถ้าเท่ากกเนี่ยค่ะถ้าสี่เดือนนะนะ
อ๋อถ้าสี่เดือนปกติจะได้แค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปกติถ้าใช้เคมีนี้เราห่างประมาณนี้ได้เลย
โอ้ไม่อะค่ะ
โอ้ยใช้เคมีนี่ต้องที
ที อ่าต้องที
ทีอย่างนี้อย่างนี้เลยเพราะว่าห่างเดี๋ยวมันไม่ได้หัว
อ่าต้อง เออประมาณประมาณเนี้ย
ก็สังเกต
โอ้แค่ศอกเดียวเอง
ค่ะค่ะ
สังเกตไม่ถึงศอกด้วยซ้ำสังเกตดูที่ผ่านมาเห็นไหม
อ่า
ครับ
เออเขายังปลูกปลูกแบบเดิมๆเขายกร่องเล็กๆใช่ไหมแล้วก็ปลูกถี่ๆอย่างนั้นนะอืมแล้วก็หัวมันก็สั้นๆ
อืม
หัวจะ
หัวเล็กๆ
หัว
แค่เนี้ย
อะไรเงี้ย
ก็เล็ก
คือเขาใช้เขาใช้ปริมาณนะคือคือความมากต้นได้มากหัวเขาคิดอย่างนั้นไง
ๆอืม ครับ
แต่เมื่อก่อนเดิมเราก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ทีนี้ว่าจากประสบการณ์เราก็ได้ไปศึกษาดูงานมั่งได้รับความรู้จากตรงโน้นตรงนี้เราก็เก็บเอามาปฏิบัติเออเราก็มาเปลี่ยนแปลงเราก็เอามาใช้
อืม ครับ
เออในชีวิตของเรา มันก็ปรากฏว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นทีนี้ก็เลยมาชวนตอนแรกก็ชวนคนใกล้ตัวก่อนไงอืมจริงๆแล้วชาวบ้านเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยเราจากว่าเราทำให้เขาดูก่อน
ครับ
เออทีนี้ตอนนี้กำลังดูกันไงแต่เมื่อคราวที่แรกที่ขุดของป้าไปนี่เรียกว่าแบบอืมเอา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 อย่างนี้เอาอย่างนี้เอาปุ๋ยแบบนี้
<laughs> ดีเลยเนาะ เราได้ผลผลิตแล้วก็แบ่งปันความรู้กัน
<laughs> อะไรเงี้ย ใช่
ครบปีเนี่ยสิบสองเดือนเนี่ยมันก็จะก็ประมาณเนี้ย
อืม
ประมาณแต่มันไม่ยาวขนาดนี้นะ
อ่าหัวมันสั้น
อ่าหัวมันจะสั้นมันมันไม่ยาวอย่างนี้
<coughs> ก็มันยาวไปไม่ได้ไงตัวเองเขายกล็อกลงตั้นด้วยแล้วเราปลูกกันถี่ด้วยไง
เออเพราะปลูกถี่เลยมั้งเนาะ อ่า แต่เนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาขุดนะพี่ต้องเชิญต้องเชิญน้องๆมาค่ะ
อืม อ๋อครับ
เดี๋ยวมาอยู่แล้วค่ะ
ต้องเชิญมาดู
ยินดีเลยครับจะมาถ่ายกันอีกรอบหนึ่ง
อ่าต้องเชิญเลยล่ะ อ่า
อันนี้ถ้าเป็นเคมีนี่ปีหนึ่งจะได้แค่นี้เอง
อ่า
ค่ะประมาณเนี้ยค่ะประมาณนะ
โอ้อันนี้สี่เดือนเราเทียบเท่าเลยเนาะ <laughs> เราก็ยาว
อ่าอ่า นี่ดีใจ
ก็ดู
กว่าด้วย
มากเลยเนี่ยประทับใจมากเลยเนี่ย
ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องอะไรของพี่นะไอ้น้องมันยังบอกว่าเหมือนอย่างกับมันสองปีนะ
เออกันนะคะที่น้องก็พูดเมื่อสัก
เออ
อืม
ครู่เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อย่างนี้เราก็เท่ากับทำรอบหนึ่งได้
ได้
เหมือน
เท่ากับ
ผลผลิต
สองรอบเลยเนาะ
อ่าสองรอบ
อ่า
อืม
ครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เรียกว่าวิธีหรือเทคนิค ที่ทำยังไงนอกจาก เปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนฮอร์โมนแล้วให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิม นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ลองเจ้าของของแปลง เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนแรกก็ เออมันไม่มีพันธุ์อื่นนะเนาะนอกจากพันธุ์นี้ของเจ้าของเอง
ครับ ครับ
ก็เลยเอามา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 ท้อนก่อนนะคะเอามาตัดตัดตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เอาแช่น้ำยาไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ แช่ฮอร์โมนกดวันตัวนี้ก่อน
ค่ะค่ะแช่ตัวนี้ก่อน
ใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
เกษตรศาสตร์ค่ะ
พันธุ์เกษตรศาสตร์
ค่ะเกษตรศาสตร์พอแช่ประมาณสักยี่สิบนาทีก็เอาขึ้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
เอาขึ้นเอาใส่ถุงปุ๋ยใส่อะไรเก็บไว้ให้มันพอแห้งแล้วก็พอวันรุ่งขึ้นแล้วก็เอออีกกอนเราค่อยเอามาเสียบแต่ว่าเราต้องเตรียมดินไว้ก่อนคือพ่อบ้านเขาก็จะเอา
ครับผม
รถไถมาไถเตรียมดินเขาไว้ให้ แล้วก็รองพื้นด้วยเอเอเนี่ยค่ะ
อ๋อรองพื้นด้วย
เอ่อ
หกสาม
ตัวนี้
อ่าค่ะหกสามสามเนี่ยค่ะ
สาม
ครับผมปุ๋ยอินทรีย์พันหกสามสามตัวนี้นะครับ
ค่ะค่ะเอาเอารองพื้นด้วยตัวนี้
อันนี้รองพื้นด้วยตอนตอนนี้แปลงของจริง
อ่า
ๆ เลยเนี่ยลองลองที่ปริมาณเท่าไหร่ครับ ต่อไร่
ลองเขาไว้นี่ มันมันของของที่พี่ปลูกไปนี่มันสองไร่สองไร่ลองไป
สองลูก
ค่ะประมาณเนี้ยสองลูกอาจจะเหลือเหลือบ้างนิดหน่อย
อืมไม่หมดสองลูก
อ่าไม่หมด
อืม
ก็ไม่หมด
อ่า ไม่หมดเหลือ
อ่า
อืม
เหลืออีกนิดหน่อย
เนี่ยที่แปลงเนี้ยเนี่ยสองไร่
ค่ะสองไร่ค่ะแปลงนี้
วันนี้ใส่สองไร่ใส่แค่สองกระสอบเองเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าน้อยนะ
น้อย
ค่ะก็ยังน้อยอยู่
ไม่เดี๋ยวเราเราคิดว่าเดี๋ยวเรามามามาใส่ทางบนนี้
อ่า ค่ะเอาไว้เวลาเวลาฝนตก
อ๋อ มาใส่ทางบน
ฝนตกเดือนหกเนี่ยค่ะ
ครับผม
จะมาเอามาเอามาเอามาโรยให้เขากินข้างบน
เอามาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
อืม แต่รองพื้นนี่แค่สองไร่แค่สองกระสอบเองยังได้ขนาดนี้เลยเนาะ
พอลอง ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ได้สอง
จ้า
โอ้โห
บาทสองกระสอบเพราะก็ไปเอาของเขานี่แหละค่ะมา
ครับผม
ค่ะ ไปเอาของคุณสังวานนี่แหละ มาลองก่อนยืมของเขามาก่อน
อืม ครับอ่า
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อบ้างนะครับ
แล้วทีนี้พอรองพื้นเสร็จแล้วก็ให้ให้พ่อบ้านเขาเขาไถแล้วก็เอาต้นมันเนี่ยมาเสียบอะค่ะ
อืม
เสียบเสียบโดยการที่เอาไม้วัดเอา
เอาไม้วัด
ไม้วัดเอา
เอาเอาไม้วัดเอาจะได้จะได้ปริมาณว่าเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งอ่าจะได้
อืม
อืม
ปริมาณเท่านี้ค่ะ อ่าพอหลัง
มาถ่ายใกล้ๆก็ได้นะครับเผื่อจะได้ได้ยินเสียงชัดๆหน่อยอ่า
ค่ะ ค่ะ
มาใกล้ๆเลยนี่ซูมที่ เจ้าของแปลงเลย <laughs> นี่ช่วยกันใช่ไหมครับ
<laughs> อ่าช่วยกันค่ะ
เนี่ยที่ที่ที่มันดีดีกว่าดีกว่าที่ไม่ได้แช่เนี่ยที่เราแช่เนี่ย
อ่า
ค่ะ
เพราะว่ามันจะขึ้นเร็วมาก
อ่าใช่
มันจะขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็วมากเพราะเออเออพอเสียบไปได้วันสองวันวันที่สามก็ปิละ
อืม ค่ะค่ะวันที่สามก็ปีละ
ปิละ วันที่สามอ่ะ
วันที่สามอะนะ
อ่า
เออวันที่สามมาปิอ่ะ
อ่า
โอ้ แล้วปกติมันนานไหมกว่าจะปิ
เออ นานเป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลย
เป็นอาทิตย์กว่าจะขึ้นอ่ะ
ถ้าอ่า ถ้าเดือนถ้าถ้าถ้าเราปลูกเดือนหกนี่ก็มันก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆถ้าไม่ได้แช่นะ
นี่มันแตกแตกขึ้นปะ อ่า
ครับ
อ่า แต่ว่าถ้าว่าแช่น้ำยาอย่างที่คุณสังวานว่านั่นแหละประมาณสามวันมันก็จะเริ่ม
สามสามวันนี่
โอ้โ
ปลีแล้ว
รู้สึก
หชัด
อ่า
รู้สึกว่าเออ
เลยเนาะ
อ่า
ขึ้นมาต
ว่าแตกเร็วเลย
แตก
า
อะไรเงี้ย
เร็ว
สดใส
อ่า แตกเร็ว
แต่
อืม
มาก
ตาแดงออกมาเลยแต่ทีนี้พอพอโตมาก็เลยแนะนำให้เขาพอขึ้นมาได้ประมาณสักเนี่ยฝ่ามือเนี่ยพอมีมีใบพอจะได้รับน้ำยาได้
ครับ ครับ
อืม
ก็ให้เขาฉีด
ค่ะ
อืมก็ฉีดตัวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าฉีดตัว
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเพิ่งลองครั้งแรกเลย
ค่ะ ค่ะเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกเลย
อ่า ครับ อันนี้ก็คือเฉลี่ยโดยคือฉีดประมาณเดือนละครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วอัตราส่วนที่ผสมนี่มากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อยี่สิบลิตรต่อยี่สิบซีซี
อ๋อ
อ่าต่อน้ำยี่
อืม
ยี่สิบ ลิตรต่อ ยี่สิบ ซีซีเลย
อืม
ซีซีละลิตร
นะครับ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเลย
ค่ะหนึ่งต่อหนึ่ง
นะครับ อ่าด้านหลังนี้
ก็ใช้อย่างนั้นนะ
ช่วยดูแลใช่ไหมครับ แปลงนี้
ก็ถ้ามาจ้างอะมารับจ้าง
อ๋อ มารับจ้างช่วยขุดช่วยดูอะไรเงี้ยเนาะ
อ่าอ่ามารับจ้างเออเออ
แรงงานสำคัญมากเลย
แรงงาน
แรงงานสำคัญเลย
ขาดพวกเขาไม่ได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอ
แต่ว่าเขาก็ทำนะ
อ
แต่เขายังไม่ได้เขาไม่ได้ยังไม่ได้ลองแต่แต่เดือนอ่าเดือน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้แหละว่าเอาแน่เอาแน่เอานี่แหละ
เออ
หกนี้เขาก็จะทำละ
อ่า
อ่าเขาก็
อันนี้ได้ไปช่วยของพี่สังวานขุดด้วยใช่ไหมครับ
ไป
นี่แหละคนนี้แหละ
เป็นไงบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อยที่ไปขุดของแปลงพี่สังวาน
หัวไม่
หัวทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยจ้ะ
ต้องใหญ่ต้องยาวเลยใช่ไหม
จ้ะ แบบว่าหนูยกขึ้นไม่ไหวอ่ะต้องกิ้งไว้ในร่อง
โอ้ กิ้งไว้ในร่องเลยเนาะ
แบบอีอีสองแถวที่ขุดไว้น่ะคือคือของพี่อะเนาะ เขาเขาไม่เก็บบอกไม่เก็บแล้วปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้แหละคนฟันถึงไปเก็บกองเอา
อืม
มันเอาขึ้นไม่ไหว
เหนื่อยอ่ะยกขึ้นไม่ไหวอ่ะ
อืมขึ้นไม่ไหว
ครับ แล้วเคยเห็นแปลงอื่นใหญ่ขนาดนี้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ไหว
ปกติเขาแค่ไหนครับ
ไม่ยังไม่เคยเห็นจ้ะ
ปกติมันเล็กกว่านี้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ยังยังเล็กอยู่จะสี่เดือนยังไม่ได้ขนาดนี้
อืมอืม
สี่เดือนยังน้อย
อืม ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนาะ แล้วก็
เอาละ พวกเราได้เปลี่ยนแปลงกันละ
ครับผม
จากเดิมที่เราทำมาจากชั่ว ปู่ย่าตายายก็ว่าได้ไม่ต้องรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยทำกันมาเนี่ยดูสิเนาะ
อ่า อ่า
ยังไม่ยังไม่ได้เห็นปรากฏการณ์ว่าไร่นึงมันได้ขนาดนี้อ่ะอืมอย่างว่าพี่อ่ะพี่พี่คิดของพี่ว่าได้ได้สักแปดเก้าตันก็พอใจแล้วอะไรยังคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าสิบตันขึ้นน่ะโอ้
โอ้โ
อือฮึ
โหมันเป็นยังไงนะ
ฮสุดเลย
สิบสี่ตันไม่ใช่เหรอสิบสี่จุดห้า
สิบ สิบ
ขึ้นไงก็คือไล่กับสอง
อ่าเออใช่ใช่
อ
งานไง
เออ
เออ
า
เออ
ไล่กับสองงานไง
อืมครับ
อ๋อ
อืม
ครับ โอ้โฮ
ขนาดมันนะที่บุญสมไปถ่ายนะมันห่างนะโน่นต้นนี่ต้นนะ
อ่าห่างจริง
เนี่ยถามเขาดูเนี่ย
มันมันตายเยอะ
มันห่างมันตายแต่ถ้าถ้ามันมันไม่ตายเนี่ยพี่ว่านะถ้าใช้ปุ๋ยใช้ยาตัวเนี้ยยี่สิบตันก็ทำแบบ
ๆอ่ามันตาย
อืม
ง่ายๆอ่ะทำแบบสบายๆกล้วยๆอ่ะทำได้นะ
ครับผม ครับ
อืมสามารถทำได้ให้
เอาข้างหลังจะตัวละเก็บเลย
อ่า
อืม
โอ้โห สุดยอดเลย
โอ้โห
อืม
โอ้โห
ถ้ามันใหญ่ขนาดไหนลองลองลองยกกระดกสิยกกระดกนี่นี่ ให้เห็นอย่างนี้อันนาน
ไอ้ยา
สวยมาก อืมดูสิ
ดูดู
โอ้โห
มันเบดีเนาะ
อืม
เนี่ยถ้ามันถ้ามันถอนเอามันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืมอืมอืม
อ
เออื
ม
ถ้าฟันแหลมแล้วมันก็จะดิ่งลงข้างล่าง
ฟันตรง
ปกติเคมีมันได้เยอะขนาดนี้ไหมครับไอ้หัว
ไม่อะค่ะ
ไม่เยอะ
ยังเก่งมันก็เต็มที่เลยพี่ให้ห้าหัวเอามันเดือนสิบสองอะนะค่ะแล้วเรื่องจริงจริงไหมถามเขาดูได้เลยมันเดือนสิบสองอะเต็มที่ห้าหัวแต่ว่าถ้าเดือนหกอะมันก็จะดกหน่อยแต่ก็หัวมันก็เล็ก
ห้าหัว เออ อืม ครับ
ค่ะ
อืม สุดยอดเลย
อ่ะ ทำไงทำไงเจี๊ยบหามเราหิ้วกันไป
อ่าอ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวยังไงคะ
อ่า เดี๋ยว
มามาตรงนี้มาตรง
เอ้ย